อ่านคอมเมนต์นี้แล้วก็เข้าใจจริงๆเลยค่ะว่าเราทุกคนนะคะไม่ได้อยากจบชีวิตค่ะแต่เราเนี่ยต้องการหนีปัญหาในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตแค่นั้นเองค่ะทุกคนเราทุกคนนะคะล้วนมีปัญหาในแต่ละช่วงหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วฉะนั้นค่ะไม่จำเป็นหรอกนะว่าปัญหาของฉันเนี่ยช่างใหญ่จังเลยปัญหาของคุณเล็กน้อยเกินไปอยากจะบอกค่ะว่าในแต่ละคนในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยปัญหาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยแล้วก็อยากจะบอกค่ะว่าไม่มีปัญหาของใครหรอกนะคะที่จะเล็กไปกว่ากันหรือใหญ่ไปกว่ากันทุกคนเนี่ยในช่วงเวลานั้นๆสถานการณ์นั้นๆอายุเท่านั้นและเรื่องนั้นน่ะมันใหญ่สำหรับคนคนนั้นค่ะเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยค่ะว่าเรื่องนั้นเล็กน้อยสำหรับฉันเรื่องนี้ใหญ่โตสำหรับเขามันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเนาะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะมี่ก็ได้การเรียนรู้จากก้ามปูใบด่างมาฝากทุกคนแล้วก็ตอบกับคอมเมนต์นี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราจะปลูกต้นไม้ใหม่เนาะหรือว่าเราจะตัดกิ่งใหม่เนี่ยเราก็จะตัดกิ่งนั้นนะคะแล้วก็เอาไปแช่น้ำใช่ไหมสักพักหนึ่งเนี่ยต้นเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีรากโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหมคะนั่นก็หมายความว่าต้นไม้ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะไม่มีใครอยากจะจบปัญหาด้วยการที่จะตายแบบเหี่ยวๆเนาะฉะนั้นเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยเขาก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตใหม่เหมือนกันเห็นไหมล่ะคะว่าก้ามปูใบด่างของมีที่มีตัดไว้เนี่ยมันก็มีรากงอกออกมาเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะสามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะฉันสามารถเติบโตได้จากตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาแม่ของฉันที่เป็นต้นใหญ่อีกแล้ว